สวัสดีครับ บริษัท A S.P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำนะครับ เป็นตู้ control นะครับ โซลินอยล์วาวล์ Control System นะครับ เป็นระบบควบคุมวาล์วไฟฟ้า สิบหก Station นะครับผม หรือควบคุมวาล์วไฟฟ้าจำนวน สิบหก ตัวนั่นเองนะครับ แบ่งเป็น สิบหก โซนตัวนี้สามารถ control ด้วยระบบ timer ด้านในนะครับผม เราสามารถตั้งวันเวลาในการทำงานได้ของแต่ละวาล์วเลยนะครับ ทั้งหมด สิบหก โซนตัวนี้ก็คือตั้งวันเวลาได้หมดเลยนะครับผม หรือจะทำงานแบบเรียงลำดับลำดับหนึ่งก็คือทำงาน โซนละกี่นาทีเราสามารถเซตได้หมดนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตู้นะครับออกแบบมา เป็นตู้เหล็กกันน้ำฝาสองชั้นอย่างดีเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย ด้านหน้าจะเป็นกระจกนะครับเป็นฝาอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ด้านในอีกชั้นหนึ่งเป็นกันน้ำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ เรา สามารถดูระบบการทำงานได้นะครับเราสามารถมองเห็นเลยว่า ตอนนี้เนี่ยวาล์วตัวไหนเปิดอยู่บ้างนะครับเราสามารถสังเกตได้ส่วนตัวบอลตัวนี้จะเป็นหลอด power ที่มีไฟเข้ามาเลี้ยงระบบก็จะติดอยู่ตลอดนะครับแสดงสถานะว่า ตอนนี้ตู้เราพร้อมใช้งานอยู่ตลอดนะครับมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับผม ส่วนสวิตช์ตัวนี้เนี่ยโซนที่หนึ่งนะครับก็จะมีเขียนบอกหมดเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นหลอด สวิตช์อยู่ด้านล่างตัวนี้ก็คือจะมีการ บอกหมดเลยนะครับว่า อยู่โซนไหนนะครับก็จะตรงกันแบบนี้นะครับผมโซนที่หนึ่งนะครับโซนที่สองสามารถ control ได้ นะครับ สวิตช์ก็คือมีให้เลือกทั้ง manual และ auto นะครับผม manual ตัวนี้ก็คือเราเปิดเอาไว้เราต้องการเปิดเองที่หน้าตู้นะครับเรา control เองว่าเราต้องการเปิดรดน้ำต้นไม้โซนไหนนั่นเองเราสามารถเปิดได้เลยนะครับผมเลือกได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดระบบ manual เอาไว้อยู่ทั้งหมดเพื่อให้ดูนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการโซน ไหนให้ทำงานเนี่ยเราก็ off ไว้เลยนะครับก็อยู่ตำแหน่งตรงกลางก็ off เอาไว้ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็น auto เนี่ยก็คือใช้ระบบ timer อย่างที่เราบอกเดี๋ยวเราจะไปแนะนำข้างในตู้กันด้วยนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับอย่างที่บอกไปสามารถใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้วจนถึงสี่นิ้วนะครับผมเราสามารถ ออกแบบตัวนี้เนี่ย นะครับให้รองรับ ชุดวาล์ว ที่มี ขนาดแตกต่างกันออกไปนะครับผมตัวนี้แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือจะมีตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ปริมาณน้ำฝนนะครับ ตัวนี้มีข้อดียังไงก็คือถ้าสมมติว่าฝนตกเนี่ยระบบมันจะสั่งหยุดการทำงานของการสั่งเปิดวาล์วทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ฝนตกแล้วนะครับแต่ว่าเวลามันยังเดินอยู่เนี่ย มันอาจจะเปิดวาล์วซ้ำออกมานะครับเป็นการให้น้ำสปริงเกอร์ซ้ำออกมากับฝนตกก็อาจจะ รับน้ำมากเกินไปสำหรับพืชบางชนิดหรือว่าต้นไม้นะครับในสวนของเราเนี่ยอาจจะรับน้ำมากเกินไปเพราะฉะนั้นตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ จะเป็นตัวป้องกันนะครับหรือ save ให้เรานะเป็นการ save น้ำให้เราด้วยถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องให้ ระบบวาล์วเปิดอีกสปริงเกอร์เราทำงานซ้ำนะเป็นการประหยัดน้ำไปในตัวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราเปิดมาอย่างที่บอกนะเปิดกระจกออกมาหนึ่งชั้นเนี่ยก็จะมาเจอชั้นด้านในนะครับเป็น ฝา ตู้ control นะครับที่เราสามารถ operate control ควบคุมได้นะครับเราจะปิดโซนไหนก็ได้นะครับเราเลือกไปเลยนะครับเราต้องการหยุดโซนไหน แบบนี้นะครับเราจะปิดหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะครับเราไม่ต้องการใช้นะครับเราก็ off เอาไว้นะครับโซนไหนที่เราไม่ต้องการใช้เนี่ยเราหยุดไปได้เลยแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้า manual เนี่ยเราต้องการที่จะเปิดโซนไหนเนี่ยเปิดโซนเว้นโซนหรือเรา ต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับแต่ละจุด นะครับตามที่เราต้องการเราก็เปิดตามโซนที่เราต้องการก็ได้แบบนี้นะครับผม เราสามารถเลือกได้นะครับจะเป็น จะเป็นคู่เป็นคี่ได้หมด นะครับแบบนี้ นะครับ เราเลือกเปิดได้เลยนะครับในกรณีของการ manual นะครับ ตัวนี้เองตู้นี้นะครับดีไซน์มาให้ใช้กับปั๊มระบบ booster นะครับผมหรือที่เรียกกันเป็น booster pump นะครับ เป็นปั๊มแรงดัน pressure นะครับผมนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดวาล์วปุ๊บแรงดันตกในท่อเนี่ยปั๊มจะสตาร์ทดันออกมาเลย นะครับผม เปรียบเสมือนปั๊มที่อยู่ในบ้านที่เราใช้ กันทั่วไปนะเป็นปั๊ม auto แบบนั้นเลยนะครับผมก็คือถ้าเรามีการเปิดก๊อกน้ำปุ๊บปั๊มมันจะทำงานขึ้นมาเองอะไรประมาณนี้ก็ใช้กับระบบนี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากวาล์วของเราเนี่ยมีจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปิดทั้งหมด สิบหก station เลยหรือสิบหกโซนเลยเนี่ยปั๊มเรากำลังต้องพอสมควรนะครับผมเยอะพอสมควรเพราะว่า ขึ้นอยู่กับ ขนาดของวาล์วเราด้วยนะครับผมวาล์วเราถ้าเกิดว่าวาล์วเรายิ่งใหญ่นะครับสองนิ้วขึ้นไปอะไรพวกนี้เนี่ยปั๊มเราก็ต้องยิ่งมีแรงดันค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวาล์วขนาดหนึ่งนิ้วอะไรพวกนี้นะครับปั๊มเราก็ไม่ต้องเอ่อใหญ่มากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเปิดมาอ่าฮะเปิดมาตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น wiring control หน้าตู้นะครับ เราก็จะเก็บสายลงรางทั้งหมดแบบนี้นะครับก็จะเป็นความ ง่ายในการแก้ไขระบบด้วยนะครับ ซ่อมระบบได้ wiring เพิ่มได้อะไรพวกนี้นะผมง่ายดีนะครับใส่ รางเข้าไปแล้วก็สวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับผม สายก็ถูกลิงก์เข้ามานะครับระบบลิงก์เข้ามาที่ตู้ด้านในตัวนี้นะครับมาดูกันเต็มๆตรงนี้นะครับผม ด้านบนมีอะไรบ้างก็คือจะมีเบรกเกอร์เบรกเกอร์ main นะครับที่รับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ป้องกันก่อนนะครับผม safety ให้ก่อนนะครับหนึ่งชั้น ถัดมาก็คือ มีเบรกเกอร์ป้องกันในเรื่องของวงจร control ด้านในตัวนี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัว ไม่พอนะครับตัวนี้ยังมีเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ป้องกันในเรื่องของชุดวาล์วด้านล่างตัวนี้ถ้าวาล์วด้านล่างช็อตหรือมีปัญหาเบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปตัวลงนะครับผม ด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นชุด control นะครับในเรื่องของการ ปรับตั้งเวลานะครับ เลือกวันเลือกโซนในการทำงานใช้ตัว control ชุดนี้เลยนะครับผมแล้วก็ supply นะครับในการเลี้ยงระบบนะครับแล้วก็ supply ในเรื่องของการเลี้ยงวาล์วนะครับผม แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะมี signal นะครับ signal ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็น rain sensor นะครับ rain sensor ก็ต่อเข้าตรงนี้ได้เลยเราจะมีการเจาะออกมาให้สำหรับลูกค้านะครับผมลูกค้าขอให้เจาะให้ด้วยนะครับคือเจาะมาปุ๊บก็ลิงก์สายลงมาที่ตรงนี้เลย ตัวนี้สายยาวเราก็เดินออกไป ที่ระเบียงหรือชายคา นะครับผมของ ห้อง control ของเรานะครับให้มันไปรับน้ำได้ตรงตรงๆเลยก็คือน้ำจะต้องไหลเข้ามาตรงนี้นะฝนตกปุ๊บต้องไปจับปริมาณน้ำได้นะครับผม โอเค ตู้นี้นะครับออกแบบไว้สองระบบ ระบบที่หนึ่งอย่างที่บอกไปใช้กับระบบ booster เป็นระบบ booster pump นะครับ booster pump ก็ใช้แรงดันอัตโนมัติอยู่แล้วนะเปิดวาล์วปุ๊บทำงาน แล้วก็รองรับอีกหนึ่งระบบก็คือเป็นระบบปั๊มหอยโข่งทั่วไปนะครับเราจะเห็นตัวนี้ สัญญาณสัญญาณสตาร์ทปั๊มนะครับตัวนี้ก็คือ เอา สายสองเส้นนี้นะครับลิงก์ออกไปนะครับผมลิงก์ออกไปเพื่อไปสั่งสตาร์ทปั๊มสมมุติว่าเรามีตู้ control นะครับที่มีระบบ ปั๊มหอยโข่งอยู่แล้วเช่นสมมติตัวนี้ คุมปั๊มหอยโข่งอยู่นะครับเป็นตู้อีกใบหนึ่งนะครับแล้วเราก็ดึงสายไปก็ได้นะครับผม ดึงสายไปจาก ตัวนี้เนี่ยไปสั่งสตาร์ทปั๊ม นะครับผมที่เรามีตู้ control อยู่แล้วเป็นปั๊มหอยโข่งธรรมดา นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเปิดวาล์วเมื่อไหร่ นะพอเปิดวาล์วปุ๊บสัญญาณตัวนี้จะวิ่งไปสั่งสตาร์ทปั๊มหอยโข่งทันทีนะครับ แบบนั้นก็ได้นะผมเราดีไซน์ไว้สองระบบนะครับ ส่วน การเข้าสายต่างๆนะครับมาดูกันเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เอ่อ เป็น ชุด relay control ทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็ด้านล่างการเข้าสายก็คือตัวนี้จะเป็น input สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามานะครับ line neutral ground จากการไฟฟ้าเข้ามานะครับแล้วก็ ตัวนี้เองจะต่อไปที่ตัววาล์วนะครับวาล์วก็จะมีสายมาสองเส้นแบบนี้ นะครับสายจะมีมาสองเส้นนะครับเราก็สามารถเอามาเข้าตาม โซนที่เราเขียน mark บอกเอาไว้เลยนะครับผมตัวนี้โซนหนึ่งถึง สิบหก ครับจะมีบอกเอาไว้เลยโซนที่หนึ่งก็คือ นะครับคู่นี้เลยนะครับผม จะเป็นช่องนี้นะครับจะเขียนว่าโซนหนึ่งตัวนี้นะครับผม สองสามสี่นะครับเรียงไปเรื่อยๆจนถึงสิบหก สิบหกโซนหรือสิบหก station นะครับ เราแยกให้แบบนี้เลยเพราะว่า บางครั้ง วาล์วลูกค้าเนี่ยเดินไปคนละจุดกันนะครับสาย นะครับ เดินไปคนละที่กันแยกกันไปทั้งหมดสิบหก โซนเนี่ย นะครับก็เราจะทำแยกไว้ให้เลยง่ายในการเอาไปติดตั้งนะครับผม โอเคครับก็ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันดู คราวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเป็น manual เราเปิดที่หน้าตู้ตัวนี้นะครับเราต้องการเปิดก็คือเลือกเปิดได้เลยนะครับผม เปิดแบบนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดด้วยระบบ manual นะครับต้องการเปิดโซนไหนก็เปิดไปนะครับผม และถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปิด ด้วยระบบ auto นะครับเดี๋ยวเราจะให้ บิดไปเป็น auto เลยนะครับ auto ทุกโซนนะครับ คือคำสั่ง auto จะต้องออกมาจากตัว control เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นด้านในนะครับผมเราจะตั้งเป็น auto ไว้ทั้งหมด คือคำสั่ง auto นี่ เมื่อเราตั้งเวลาไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทิ้งตู้นี้ไปได้เลยก็คือ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเราติดธุระหรืออะไรแบบนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับระบบ auto ตัวนี้ มันจะทำงานให้เราเพราะว่าเราจะต้องไป โปรแกรม นะครับวันเวลาไว้ด้านในนี้นะครับเป็น control ตัวนี้ เช่นถ้าสมมุติว่านะครับเรา ต้องการ โซนที่หนึ่งนะครับ ต้องการโซนที่หนึ่งตัวนี้ก็คือ ให้ นะครับโซนที่หนึ่งเนี่ย ทำงานหนึ่งนาทีตามที่เราเห็นตรงนี้นะผม โซนที่หนึ่งทำงานหนึ่งนาทีเนี่ย นะครับ พอมันครบ ปุ๊บ มันก็จะสลับไปเรื่อยๆอะไรพวกนี้นะผมเดี๋ยวเราลอง test ดูกันก่อนนะครับตอนนี้นะเราเซตโซนที่หนึ่งเอาไว้ที่หนึ่งนาทีพอเรา บิดด้วยระบบ manual เนี่ยคำสั่งมันก็จะออกมาที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับว่าโซนที่หนึ่งเปิดแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะควบคุมจากข้างในนี้ก็ได้นะครับผม เราเลือกตัวนี้นะครับเพิ่มไปเป็นโซนที่สองนะครับเราก็บิดมาที่ run ตัวนี้ โซนที่สองก็เปิด ในตำแหน่งของคำสั่ง auto เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ นะเป็นการ manual จากตัว control ก็ได้นะครับ แต่ว่าการ manual จากตัว control ที่เป็นระบบ auto เราสามารถกำหนดเวลาได้นั่นเองนะครับผมก็คือ เราสามารถ ตั้งเวลาที่เราต้องการให้ทำงานเนี่ยได้ก็คือ หนึ่งนาทีหรือจะเป็นกี่นาทีก็กดบวกลบขึ้นไปนะครับนี่ก็คือสองนาทีแบบนี้ พอเราต้องการโซนที่ โซนที่ สิบหกแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นโซนที่สิบหกหรือจะไล่ไปเรื่อยๆก็ เป็นโซนที่สามเราก็บิดมาเลยปุ๊บ โซนที่สามจะทำงาน ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมตามเวลาที่เราเซตเอาไว้ นะครับถ้าเป็นโซนที่ สมมติว่าเราไปโซนที่สิบหกเลยนะครับ ไปโซนที่สิบหกต้องการให้ทำงาน สักสามนาทีในโซนนี้พอเราเซตตัวนี้เสร็จเราบิดมาที่ run ปุ๊บ มันก็จะไปสั่งให้โซนที่สิบหกด้านล่างตัวนี้ทำงานเป็นเวลาสามนาที ตามที่เราเซตเอาไว้ อันนี้คือการ auto ด้วยระบบ เวลา ของตัว control นั่นเองนะครับ และก็ถ้าสมมุติว่าเรา นะครับเรา ใช้ระบบตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะตั้งวันเวลาในการทำงานของตัวนี้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งบิดตัวนี้ เราก็ ตัวนี้ก็เป็นการตั้งในเรื่องของ วันเวลานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตั้ง วันเวลาก็คือวันเดือนปี นะครับ ให้ตรงก่อนเบื้องต้นนะครับ พอให้ตรงเสร็จปุ๊บเราค่อยมาเซต นะครับผม เซตก็คือพวก run time ต่างๆ พวกนี้นะครับ มาเซตเวลาในการทำงานโซนที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนิดนึงแล้วกันครับอ่าโซนที่หนึ่งตัวนี้ก็คือ ทำงานตอนบ่ายสองนะครับ พี เอ็ม นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราจะเลือกทำงานตอนเวลาไหนก็ได้นะครับ มันจะมี พี เอ็ม กับ เอ เอ็ม นะครับผม กลางวันและกลางคืนในช่วงของ นาฬิกานะครับผม เป็นดิจิตอลตัวนี้เนี่ยมันจะมี พี เอ็ม กับ เอ เอ็ม ดูให้ดีนะครับผม คราวนี้ก็จะมีทั้งโซน เอ่อเราก็จะมีทั้งหมด เอ่อสี่ step นะครับในหนึ่งโซน เราสามารถที่จะเลือกได้สี่ช่วงเวลาเลยนะครับในหนึ่งโซน ถ้าเกิดว่าโซน โซนที่หนึ่งเราต้องการ step เดียวก็คือทำงานรอบเดียวเนี่ยก็คือแค่เซตครั้งเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเซตไว้สองครั้งก็คือทำงานอาจจะเป็นเช้ากับเย็นหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เราต้องการ เลือกโซน หรือเราต้องการให้ off ถ้า step ที่สอง step ที่สองของโซนที่หนึ่งเนี่ย นะครับในช่วงเวลาที่สองเนี่ยเราไม่ทำงานก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้ โอเค แล้วก็ถ้าสมมตินะครับ เราบิดมาอย่างนี้ เราเจออย่างนี้ปุ๊บนี่ก็คือเราก็จะรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ย นะครับ เที่ยง ให้ทำงานนะครับในช่วงเที่ยง อะไรแบบนี้ นะครับ ส่วนถ้า เราต้องการแบบให้มันทำงานเรียงลำดับ ตอนที่เราอยู่เนี่ยเราบิดมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาเซตเวลาตรงนี้ สมมติถ้าเราต้องการให้มันทำงานเนี่ยหนึ่งนาทีต่อ ต่อโซน สมมตินะครับเราต้องการให้มันทำงานหนึ่งนาทีต่อโซนเนี่ย พอเราบิดมาตรงนี้ปุ๊บเราตั้ง เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว มันจะทำงานนะครับไล่ลำดับไปก็คือ โซนที่หนึ่งเนี่ยเราก็มาดูกันตรงนี้ นะครับเราก็จะเห็นเลยว่าเราเซตเอาไว้ยังไงนะครับแบบนี้ นี่นะครับ มันสามารถไล่ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง นะครับโซนที่สิบหก เราก็ เซตเวลาได้นะครับว่าให้เราเราต้องการให้ทำงานโซนละ กี่นาที มันก็จะไล่ตั้งแต่โซนที่หนึ่ง นะครับเป็นเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับไล่ไปเรื่อยๆ สมมติว่าโซนละหนึ่งนาทีตามที่เราเซตเอาไว้มันก็จะทำงาน หนึ่งนาทีแต่ละโซนจนครบทั้งหมดสิบหกโซนก็คือสิบหกนาทีอะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะเป็นการทำงานแบบไล่ลำดับ แบบนี้นะครับ แต่เราต้องเซต ทั้งหมดเอาไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้ เป็นการ เนี่ยนะครับ เราต้องเซตแบบนี้เอาไว้นะครับ เพื่อให้มันรู้ว่า เราต้องการเปิดโซน ไหนเว้นเวลากี่นาทีนั่นเองเราเลือกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านในนะการ control ต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ สาย control นะครับที่เราวิ่งออกมาก็คือเป็นการ wiring ออกมาจากระบบ นะเพื่อให้มาสั่ง control ต่างๆนะครับ ตามฟังก์ชันที่เราต้องการ นะครับ ชุด rain sensor ก็เข้าชุดนี้ นะครับ ไฟเลี้ยงก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยในเรื่องของการใช้งานไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเรามีคู่มือให้นะครับผมคู่มือก็ไปเปิดอ่านได้เลยนะครับ เซตไม่ยากนะครับ แบบนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานของระบบตัวนี้นะครับ เป็นทั้ง manual และ auto ให้เราเลย เราไม่ต้องไป คอยเดินมาเปิดปิดนะครับผม เราเซตปุ๊บก็ทำงานตามวันเวลาที่เรากำหนดได้เลยนะครับ เลือกวันได้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของตู้ control ที่ใช้ในการควบคุมระบบเปิดปิดวาล์วไฟฟ้า สิบหก station หรือว่า สิบหก โซนนะครับผม ตู้นี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งลูกค้านะครับ test เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ของ บริษัทนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ code นะครับผมของ ไลน์ ของบริษัทนะครับผม หรือจะเป็น ไอ ดี ของทางบริษัทจะเป็น ไอ ดี ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตตู้นะครับ แล้วก็เป็นรหัสตู้ของตู้นี้ ตู้นี้ก็มีเอาไว้สำหรับลูกค้าใช้เกิด ใช้ตัวนี้นะไปนานๆหลายๆปีแล้วมีอะไรขัดข้องขึ้นมา ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตาม คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ นะครับ หรือวิศวกรคอยตอบคำถามหรือว่าคอย support นะครับ บริการหลังการขายให้ว่า ขัดข้องตรงไหนอะไรพวกนี้นะครับ จะเขาจะเช็คให้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะผม กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ แชร์ไว้นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดให้กดกระดิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิป ใหม่ๆอื่นๆอีกมากมายเลย ลงไปเรื่อยๆนะครับ ฟังก์ชันใหม่ๆพวกนี้เนี่ย หรือ รูปแบบต่างๆของตู้ control เนี่ยมีทุกรูปแบบเลยนะครับ เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.